ครับพบกันประจำสัปดาห์กับรายการคู่หูคู่ Geek ครับ ผมเอกครับ
ผมพัดครับ
วันนี้เราจะมารีวิวหูฟัง Startup เลยนะ
Startup ด้วยนะ
ชื่อว่า TINHiFi T2000 ครับ
โหนึกว่าหุ่นยนต์เครื่องจักรสังหารเนี่ย T2000
จริงตอน ผมเห็นชื่อรุ่นก็มันคิดถึงไอ้ตัวนั้นเหมือนกัน
Terminator อ่ะ
แต่จริงแล้วมันเป็นไง เดี๋ยวเราไปว่ากัน
เป็นสปอนเซอร์ครับ
อย่างแรกเนี่ยเป็นสปอนเซอร์รีวิว
จากบริษัท
Linsoul ครับ ก็เขาส่งมาให้เราแล้วก็ตัวนี้เนี่ยเขาเปิดแคมเปญอยู่ที่ Indiegogo ถ้าใครสนใจไปซื้อได้ก็ 79 US ดอลลาร์ก็ประมาณ 2,000 ก็ 80 เหรียญนะ 8 3 24 2,400 บาทประมาณนั้น
ก่อนไปครับ Subscribe กดกระดิ่ง
ฝากด้วยครับ
ช่องเราด้วย
แล้วเรามีช่องโซเชียลมีเดียก็มี Facebook Twitter /คู่กีครับ
KUSUGWDK
ในนั้นก็จะมีคอนเทนต์ดีๆ ไม่เหมือนกันกับที่เราทำอยู่ใน YouTube ก็มีข่าวมีคูปองลดราคามีอะไรเงี้ยก็ฝากดูด้วยครับ
แล้วก็ยังมี
เว็บไซต์คู่ geek.com ก็เป็น tool ที่ช่วยคุณเลือกซื้อของที่เรารีวิว เราไปรวมของที่เรารีวิว จะเป็นนาฬิกาจะเป็นหูฟังอะไรเงี้ยอยู่ในนั้นสามารถดูได้ว่าอันนี้อันนี้แล้วก็ดูว่าคลิปเรารีวิวคือคลิปไหน แล้วก็จะมีร้านค้าที่เราซื้อมาเอง ในการรีวิวพวกนั้นก็คุณมั่นใจได้ว่าของที่คุณได้คือของที่เรารีวิว หรือเป็นร้านค้าที่เราเชื่อว่ามันน่าจะเป็นร้านค้าดีๆ เรา list เรายำรวมไว้ในนั้น
โอเค
แล้วไปลองดูใช้ดูครับ
ครับผม
coolgeek.com
มาเลยครับหูฟังตัวนี้ TINHiFi T2000 เนี่ยจุดเด่นของมันเลยอันแรกเลยเนี่ย
ครับ คือ
คือกล่องโคตรใหญ่
<laughs> ครับ
พาทัวร์กันไง
กล่องหัวใจ
กล่องข้างบนเนี่ย มีปุ่มอยู่2ปุ่ม ปุ่ม power ผมก็ไม่รู้นะมีไว้ทำไม กดไว้เช็คสถานะเหรอ แล้วก็ปุ่มนี่ไง จุดเด่น
นี่คือจุดขายจุด
UV Antivirus คือกดปุ๊บเนี่ย มันจะมีแสง UV ฆ่าเชื้อโรคเนี่ย ส่องอยู่ในกล่อง คุณสังเกตเนี่ย ขอบมันจะเป็น
ออกสีน้ำเงินน้ำเงิน
สี ม่วงๆน้ำเงินน้ำเงินเนี่ยไม่รู้เห็นป่ะนะ
ขอบตรงนี้ครับ
ขอบพลาสติกเนี่ย ถ้าแง้มๆดูจะเห็นว่ามันจะมีไฟส่องแสง UV เนี่ย
แต่เวลาเปิดปุ๊บมันก็จะหยุดเนาะ
อาบ ใช่ อาบ อย่าเพิ่งเปิดสิ
เอาครับ
เดี๋ยวเขาเห็นหมด ก็เนี่ยอย่างเงี้ย ก็อย่างเงี้ยที่บอกไป
ครับ
นี่ก็ไม่มีอะไร มี ไม่มีอะไร ใช่ ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรเลย
<laughs> จะรู้ไม่มีอะไร
ข้างหลังตรงเนี้ยจะมีช่องสำหรับเสียบชาร์จเป็น USB-C ซึ่งอยู่ด้านฝาบนของกล่อง เปิดออกมาครับ โอ้โห ครั้งแรกที่ผมเห็นหูฟังตัวนี้นะ
เท่ไหม
จุดขายจุดที่2 เป็นหูฟังแบบ Inear ที่มีสายและไม่มีสายด้วยกัน งงเด็ก
<laughs>
Wireless และ Wire พร้อมกัน
ครับผม
คือเป็นหูฟังแบบ Wireless หยิบออกมาเนี่ย หยิบจากกล่องเนี่ยเป็น Wireless
เป็น Truewireless
เป็น Truly Wireless หน้าตาประหลาดไหมล่ะ คุณดูดิ
อันนี้ไม่อยากดาวเลยนะ
ดาวไซย่า
อ๋อ
ครั้งก่อนมันดาวนาแม็ก อันนี้ดาวไซย่า
ครับ
แล้วมันยังมีสายหูฟังให้ด้วย ผมขออนุญาตเอาออกจากกล่องเลยนะ หยิบค่อนข้างจะลำบากนิดนึง นี่ เนี่ย แล้วก็เอาสายออกมาได้
แยกชิ้น
ขออนุญาต อย่างนี้เลย
โอ้โห
เพื่อความรวดเร็ว ก็คือเป็นหูฟังแบบ Truewireless ใช้แบบไร้สาย Bluetooth เนี่ย แล้วเมื่อใดก็ตามที่แบตหมด
พูดไป คุณพูดไป
พอแบตหมดปุ๊บคุณก็เอาแจ็คมาเสียบหูฟังได้
คุณพูดไป
เป็นแจ็คแบบ MMCX
ครับผม
แล้วก็อย่างที่เห็นเนี่ยเปิดฝากล่องออกมาเนี่ย ตรงด้านฝาบนเนี่ยเห็นเป็นจุดๆอยู่ 6 อันเนี่ย มันคือดวงไฟที่ส่อง
ครับ
แสง UV ออกมาอาบไล้ ฆ่าเชื้อโรค บนหูฟังของคุณ
ใช่
เหมาะกับยุคโควิด <laughs> โควิด era มากๆ ตั้งชื่อเองเลยโควิด era เนี่ยครับ
<laughs> แล้ว
ก็คือเมื่อใดก็ตามที่คุณฟังมาแล้ว โอ้ รู้สึกไม่มั่นใจในความอนามัย
เออ
ใส่เข้าไปครับ
เออ
ใส่เข้าไปฮะ ปิดฝาครับ กดปุ่มนี้ฮะ มีด้วยกัน3 step จริงๆคุณถ้า มันอาจจะมองไม่เห็นอะแสงมันสะท้อนอะมันไม่เห็นแสงอะ
เออ
ผมเคยแล้วแหละแอบ
มันจะมี power บอก
แง้มไม่ผมแง้มดู
ครับ
มันมีไฟ6ดวงกด
หนึ่งที่
ครั้งเดียวเนี่ย มันจะติด2ดวงตรงกลาง
ครับ
หมายถึง2ดวงตรงนี้
ครับ
กดทีที่2มันจะติด2ดวง มันจะติด4ดวง 4ดวงนี้2ดวงนี้กับ2ดวงนี้
อ๋อข้าง
กด3กดทีที่3มันจะติดทุกดวง
อ๋อเปิดทั้งหมด
ถ้าจะฆ่าเชื้อโรคเยอะๆกดไปเลย3ที จริงๆสังเกตจาก แถบแสงที่เราเห็นก็ได้
ครับผม
มันจะสว่างขึ้นเรื่อยๆ สว่างขึ้นเรื่อยๆ
อ่ะ
นั่นเอง
แล้วคือนอกจากนี้ผมเสริมนิดนึง
ครับ
คือจริงๆเขาดีไซน์มาค่อนข้างดีนะคือไอ้ตรงเนี้ยตรงกลางเนี่ยที่มันติดกับหูฟังเนี่ยถ้าคุณสังเกตเนี่ยมันคือพลาสติกแบบใสนะเป็นแบบมองคือไม่ได้ใสทะลุ
พลาสติกเหรอ คุณน่ะ
คุณแต่คือแสงผ่านได้ที่เขาทำแบบนี้ก็คือเพราะว่าเวลาเราวางเข้าไปปุ๊บเนี่ยสังเกตว่าไอ้ตัวตำแหน่งหูเราเนี่ยมันจะอยู่ข้างล่าง
ขี้หงขี้หูอะไรทั้งหลายแหล่
แต่ว่าแสงเนี่ยมันจะอยู่ข้างบนพอมันปิดไปปุ๊บเนี่ยถ้ามันไม่มีอะไรใสๆเนี่ยแสงมันจะไม่มันจะเห็นแค่มันจะฆ่าเชื้อโรคแค่ข้างบน
มันจะอาบไล้แค่ด้านบน
ใช่มัน
ด้านล่างมันจะไม่โดนแสง
ใช่มันก็เลยต้องทำไอ้ฐานตรงนี้ให้โปร่งแสงทั้งหมด
ให้ UV มันสะท้อนมันเข้าไปข้างล่างได้ด้วย แต่เข้าไปข้างล่างแล้วจะฆ่าเชื้อโรคได้ไหมนั้นผมไม่ทราบ
ใช่ เออ
เพราะผมก็ไม่ใช่เชื้อโรค
โอ้โห
ถ้าเป็นเชื้อโรคกูจะอุทิศตัวเข้าไปอยู่ในเนี้ย
ขนาดนั้น
ตายเลย
ไม่แต่คือคอนเซปต์เนี่ยคือถูกต้องก็คือทำโปร่งแสงแสงจากตรงนี้ก็เข้าไปข้างล่างได้แล้วก็คือไปโดนไอ้หูข้างในด้วยถึงแม้จะมีสารระดับแต่ว่าเวลามันฆ่าเชื้อมันจะเป็นเวลา1
ครับ
นาทีกด
ก็จริงๆตามสเปคเนี่ยดวงไฟแต่ละดวงเนี่ย 0.5 วัตต์ ตัวสเปคอีกอันหนึ่งคือตัว driver ของหูฟังตัวเนี้ยเป็น dual นะ เป็น dual เป็น driver แบบสอง driver
ครับผม
ในหูเป็น driver ชนิด nitinol
Nitinol
คือนิกเกิลผสมกับไทเทเนียม โอ้โหแบบมันต้องใช้ driver เวอร์วังขนาดนี้เลย
ครับผม
และเสียงจะดีไหม เดี๋ยวเราค่อยไปว่าเรื่องเสียงต่อไป
ก็คือสรุปเนี่ยมันเป็นมีจุดขายแบบให้ฟีเจอร์มาครบอะ
ประหลาดดี
มี UV มีเป็น Truewireless
แล้วมีสายให้ด้วย
แล้วก็มีสายอยู่ในตัวเดียวกันครบทุกอย่าง ครับ อ่ะคุณพัด
สาธิตการใช้งาน
สาธิตการใช้งานไปเลย
ก็เหมือน Truly Wireless ทั่วไปนะ
ครับ
ผมขอสาธิตในมิติความเป็น Truly แล้วกันเพราะว่ามีสายไม่ต้องสาธิตหรอกก็เสียบสายฟังก็รู้เรื่องแล้ว
ครับ
ก็หยิบออกมาจากกล่องก็ pairing ปกติ
อ่า
พอ pair แล้วเนี่ยเวลาจะฟังเพลงเนี่ยตัวนี้มันเป็นปุ่มแบบปุ่มกดจริงๆอ่ะ
เป็น physical ปุ่ม
ก็คือ ปุ่มจริงๆก็คือฟังเพลงกดหนึ่งครั้งข้างไหนก็ได้นะก็ play pause
ปุ่มนี่คืออยู่ตรงนี้นะอาจจะมอง
ตรงกลางกลมๆเนี่ย
ไม่ชัดครับ
แต่กดผมว่ามันกดยากเหมือนกันนะมันปุ่มมันแข็งเหมือนกันนะ
อืม
กดหนึ่งครั้ง play pause ข้างไหนก็ได้
ครับ
กดสองครั้ง
อืม
ข้างขวาเนี่ยกดสองครั้งมันจะเร่งเพลงไปข้างหน้าข้ามเพลงไปข้างหน้า
ครับ
กดสองครั้งหูซ้ายเนี่ยมันจะย้อนไปเพลงก่อนหน้า
ครับ
กดสามครั้ง
อืม
ข้างไหนก็ได้หนึ่งสองสามจะเรียก Google หรือ Siri
ครับ
ขึ้นมา กดค้างข้างขวาแต่คุณต้องค้างตอนแรกมันจะดังติ้ง
ครับ อืม
ให้กดค้างต่อไปอีกมันจะดังอีกติ้งหนึ่ง
อืม แล้ว
ถ้ากดข้างขวาเนี่ยมันจะเพิ่มเสียง
อืม อ๋อ
กดข้างซ้ายเนี่ยมันจะลดเสียง
ตัวเสียง ครับ
ก็คือสามารถควบคุมได้ทุกสิ่งทุกอย่างเลยประมาณนั้น
แล้วก็สามารถใช้แยกซ้าย หูซ้ายขวาได้ไหม
ได้ลองมาแล้ว
อ่า
แต่ว่าวิธีการแยกถ้าแยกให้ขาดจริงๆอ่ะคุณต้องเอาหัวมันแล้วเนี่ยใส่ในกล่องอ่ะ
อืม เออ
คุณต้องปิดฝากล่องด้วยนะ
อ่า
ถ้าคุณไม่ปิดฝากล่องเนี่ยมันจะยังไม่ตัด
มันยังเล่นอยู่ อ๋อ
เออ ตลกดี
โอเค
ใช่ มันจะไม่เหมือนยี่ห้ออื่น บางยี่ห้ออื่นเนี่ย แค่เก็บเข้าไปในกล่องมันก็ตัดแล้ว
ครับผม
แต่ยี่ห้อนี้ต้องปิด อย่างนี้เลยมันถึงจะตัด
ครับก็มาพูดถึงแนวเสียงกันบ้างเรื่องสำคัญที่สุดของหูฟังแนวเสียงตัวเนี้ยใช้ไดแฟมนิทินอลเนี่ยเจ๋งยังไง
อืม เป็น dual ด้วยนะ
ใช่ไปดู dual driver ใช่ไหม
ใช่
อ่ะก่อนไปตรงแนวเสียงเนี่ยคือมันจะมีจุกมาให้2แบบ
สองแบบบ้าเลยแบบเดียว
2อันแบบเดียวพูดผิด
สองคู่ ตอนแรกก็งง
ก็คือเป็นหูแบบ2ชั้นเนี่ยเหมือนล่ม2ชั้นเนี่ย
สองชั้น อืม
ประมาณ นี้
double flank double flank
แล้วก็มี
ตอนแรกผมได้มาผมก็ไปนั่งอ๋อมีเฮ้ยกูตอนแรกฟังเอ้ย
หูแถม ไม่ค่อยฟิต
ไม่ค่อยซีลไปแกะดู เหมือนกันเลย
เหมือนกับอันเนี้ย
แกะเอา แกะมาสองอันกูไปนั่งเล็ง แทบจะเอาเวอร์เนียวัดอะ
<laughs>
ดูแล้วดูอีก
ทำเหมือนผมเลย
เหมือนกัน
เออ
ให้มาทำไมสองคู่เหมือนกัน
ครับ
กูงงมากเลยให้มาทำไมวะ
สำหรับผมนะคือใส่จุกแบบนี้แล้วนะก็คือมันซีลโอเคระดับหนึ่งแต่คือไม่ได้ซีลมาก
ครับ อืม
แล้วก็ผมฟังแล้วแนวเสียงเนี่ยคือที่ฟังได้เนี่ย
อืม
คือเบสออกน้อยนิดนึงถือว่าน้อย
อืม ครับ
เสียงแหลมเนี่ยออกชัดเจนมากเสียงกลางเนี่ยออกชัดเจนมาก
อืม
เสียงแหลมเนี่ยออกชัดเจนจนบางทีรู้สึกว่ามันชัดเจนเกินไป
แหลมไปไหน
มันจะแสบแก้วหูไปนิดนึง
จะแหลมไปไหน
เล่าย้อนความไปนิดนึงแล้วจริงๆนะอันนี้คือให้ข้อมูลเบื้องหลังนิดนึงจริงๆแล้วเขาส่งมา2ชุด
อืม ชุดแรกส่งมาก่อนหน้านี้ประมาณเดือนหนึ่งได้ไหม
เดือนหนึ่ง
เออ
ส่งมาให้ก่อนแล้วคืออย่างแรกที่เรารู้สึกเลยเวลาฟังอ่ะคือแสบแก้วหูเลยเสียงแหลมเนี่ยแสบแก้วหูมากๆแล้วคือตอนแรกเราจะรีวิวแล้วล่ะเขาเหมือนจะรู้ตัวว่าเฮ้ยมันเสียงไม่ค่อยดีเขาเลยบอกว่าเฮ้ย
อืม แสบดาก แสบดากเลยดีกว่า <laughs> ไม่ใช่มันไม่ใช่ เขาเมลมาบอกว่า อย่าเพิ่งช้าก่อน ช้าก่อนสู ตัวนั้นมันผิดพลาดไป เราจูนเสียงผิด เดี๋ยวเราจะส่งตัวใหม่มา
แล้วเขาก็ส่ง
ตัวเก่าท่านเก็บไว้เป็นคอลเลกชันส่วนตัวของท่านไปเขาก็ส่งตัวใหม่มา
ซึ่งก็คือตัวนี้นั่นเอง
แหลมน้อยลงไหม
ก็ถือว่าน้อยลงเยอะแล้วนะแต่ก็คือยังแหลมมากกว่าตัวอื่นอยู่อะไรเงี้ย
แต่ก็ยังแหลมอยู่ เออ
แต่คือโดยรวมนะก็คือสำหรับผมนะคือเสียงดีแต่แค่เสียงแหลมมากไปนิดนึงเสียงเบสเนี่ยน้อยไปนิดนึงแล้วก็
อืม อืม อืม
stage เสียงกลางๆไม่ได้กว้างไม่ได้แคบประมาณนั้นเสียง
อืม ที่คุณพูดนี่คุณพูดในฐานะที่ใช้จุกของมันใช่ไหม
จุกของมัน
<laughs> ตามผมแล้วนะ
<laughs> เชิญ
กูเสียบปุ๊บครั้งแรกปุ๊บโอ้โหมันแหลมงี้วะ
ครับ
เบสไม่ออกเลย
เหรอ
ไม่ออกเลยคือปกติ Inear
ไม่ COD
มันไม่ซีลใช่
ใช่
ผมก็เลยทำแบบนี้ไงต้องใส่แล้วก็แบบเอามือ ยัดเข้าไปอ่ะโอ้เสียงดีว่ะ
อ๋อ อ๋อ
แต่ไงกูต้องฟังเพลงอย่างนี้ใช่ไหมเนี่ย กูต้องถืออย่างนี้ตลอดเวลาเหรอกูเอาจุกออกแล้วปาจุกทิ้งไปเลย
<laughs> เออ
ในการความเป็น Inear ปกติหูแถมอย่างน้อยอ่ะอย่างน้อยมันต้องซีลได้
ครับผม
คือผมเล่นมาทั้งชีวิตเนี่ย
อืม
ไม่เคยเจออ่ะที่แบบว่าใส่แล้วแม่งไม่อยู่อ่ะ ถึงสองชั้นกี่ชั้นก็แล้วแต่เนี่ย
อืม
เออ
คือจริงๆเราย้อนผม <laughs> ย้อนเพิ่มแล้วกัน
ย้อนไปย้อนมาอ่ะ
คือไอ้ชุดแรกที่เขาให้เรามาจริงๆเขาให้หูแถม
มันจะมีจุกอย่างนี้มาด้วย เออให้จุกแบบ
จุกแบบ อื่นมาด้วย
ชั้นเดียวมา
ซึ่งจริงๆอ่ะผมชอบจุกแบบนี้มากกว่ามันซีลมากกว่าอะไรเงี้ย
เออ ใช่แล้ว
แล้ว
ยังไงก็ไม่รู้ตอนเป็นตัวจริงดันไม่มีตัวนี้มา
รอบสองผมก็ confirm กับเขาแล้วนะว่าคุณจะให้แค่จุกนี้จริงๆเหรอเวลาส่งให้ลูกค้าอะไรเงี้ยเขาก็
อืม เออ
confirm มาเขาให้แบบนี้
โอ้
ผมก็ไม่แน่ใจว่าทำไม
คิดอะไรของเขาอยู่อะ
อ่ะ
ถ้าฟัง
สุดท้ายคุณพัดใช้หูจุกแบบไหน
จุกที่ผมมีครับซึ่งอาจจะมีขี้หูต้องขอประทานโทษพี่น้องชาวไทยทุกท่านด้วย
เออ ครับผม
คือจุกโฟมนั่นเอง
เน้นจุก
จุกโฟมนั่นเองจุกโฟมที่เวลาเราใส่เนี่ยมันจะบี้บี้
อ๋อ
บี้ให้มันแบนๆแล้วยัดปุ๊บมันจะไปพองในหู
อย่าไปก่อนแล้วค่อยๆพองใช่ไหม
เสียงดีเลยทีนี้
เสียงดีเลย
เสียงดีเลยคือเบสแบบไม่บวม คือคุณเอกบอกเบสมันน้อยไปหน่อย เพราะว่ามันไม่ฟิตไง
ไม่ฟิตพอใช่ไหม
คือเบสมันพอดีอ่ะแล้วมันรู้สึกมันลงลึกลงลึกด้วยนะคำว่าลงลึกคือบอกไม่ถูกอ่ะ
ครับ สับเบสเยอะใช่ไหม
มันลงลึกอ่ะเออมันลงลึกอ่ะ
อืม
พอรู้สึกมันแบบเออนั่นแหละครับแล้วก็เสียงกลางอะไรก็ชัดเจน แหลมเนี่ย แหลมในถ้าคุณฟังด้วยจุกแถมเนี่ยแหลมมันจะเยอะไปแต่พอคุณไปฟังจุกโฟมอ่ะปกติจุกโฟมเนี่ย
ครับ อืม
มันจะทำให้เสียงอู้
อืม
พอไปชดเชยกับแหลมที่มันดูเยอะไป
พอดีเลย
พอดีแล้วแหลมละเอียดด้วย
ครับ
แหลมใช้ได้เลยแหลมคือดีเลยอ่ะ
สรุป
คือจุกโฟมเนี่ยแม่งเจ๋งมากเลยกับหูเนี่ย
สรุปซื้อมาเปลี่ยนหูโฟมเสียงดีเลย
แจ่มเลยใช่ประมาณนั้นเลยครับผม
ครับผม แล้วนอกจากนั้นเนี่ยคือเนื่องจากว่ามันก็มาให้กับสายด้วยใช่ไหมเพราะนั้น
อืม ใช่
มันก็จะมีเสียงถ้าเราเสียบสายไปแล้วเราฟังเสียงจากสายเนี่ย
อืม อืม
เสียงแบบ Truewireless กับเสียงแบบสายนะสำหรับผมนะ
อืม อืม
เหมือนกันเลยคล้ายๆกันไม่ต่างกันก่อนหน้านี้มี
คล้ายๆกัน อ่าใช่
ก่อนหน้านี้คือไอตัวแรกที่เขาส่งให้เราอ่ะ
อืม อืม
คือถ้าผมเสียบสายนะเสียงดีเลย
เสียงดีกว่า
เสียงดีกว่า
แสดงว่าจูนตัว DAC
เขาจูนมาโอเคแล้ว
ใน DAC ใน wireless เนี่ย
ให้มันใกล้เคียงกับเสียงที่ได้จากสาย
อืม
ประมาณนั้น
ประมาณนั้น
ครับผม
ทีนี้พูดไปแล้วก็เหมือนเดิมครับเราต้องโชว์กราฟ
เราใช้หูเทพของเราไปอัดกราฟมา
เหมือนเดิม แต่อัดกราฟเนี่ยผมใช้จุกแถมของเขานะ
ก็ ครับผม อืม
เพื่อที่จะให้เหมือนกับชุดที่เขาจัดมา
ครับผม
ที่สุดก็จะได้กราฟดังนี้ครับเหมือนเดิมครับ300 เฮิร์ตซ์ calibrate
ที่94
94 เดซิเบลอะไรที่ดังกว่านี้ก็ ก็คือดังแต่เบสดูอย่างเงี้ย
อะไรที่เกินเส้น
ใช่เส้นสีดำเนี่ย
แนวนอนไปก็ จะดัง
ใช่ก็ดูอย่างนี้เหมือนเบสมันไม่ค่อยจะเยอะแหละ
เออก็เพราะว่าจุก
หรือเปล่าแต่ว่าจุกถึงแม้จะเป็นจุกแบบเนี้ย การใส่เข้าไปในหูเทพมันก็ฟิตนะ
ครับ
คือ
อ๋อเออ
ผมลองเนี่ย5 ครั้งเนี่ยกราฟทับกันเป๊ะเลย แทบจะทับกันเป๊ะเลย
อ๋อ แต่คือ
ผมไม่รู้ว่ามันทับกันเป๊ะเพราะมันไม่ฟิตเท่ากันเป๊ะ หรือยังไง
จริงๆครั้งแรกอะที่เขาให้หูแบบธรรมดามาเป็น2 ชั้นแบบเนี้ย
อืม อืม อืม
ผมใส่ไปในหูนะคือจริงๆฟิตนะ
อืม
แล้วผมก็ยังได้ยินว่าเสียงเบสมันไม่เยอะสำหรับผมนะก็คือผมว่าถึงแม้มันจะฟิตแต่เสียงเบสมันไม่เยอะการที่คุณไปเปลี่ยนเป็นหูโฟมอะไรทำให้เสียงเบสเยอะเพิ่มขึ้นมา
อืม อืม เออใช่ใช่ใช่ เออเป็นไปได้เว้ยเป็นไปได้เว้ย
ครับ
ครับแล้วก็
แต่ที่แน่ๆที่เราบอกว่าเสียงแหลมเนี่ย
โอ้โหดูดิ
ผมไม่เคยเห็นแหลมมันแหลมเท่านี้มาก่อน
กี่อ่ะ นี่อันนี้94ใช่ไหมอันนี้เท่าไหร่112ใช่ไหม
112โอ้โห
ประมาณ112เนี่ยเออ
18 เดซิเบลบวกเข้าไปโอ้โห
นี่ โคตรจะแหลมอะครับ
แล้วก็ไม่ใช่นอกจากอันนี้ก็ยังอันนี้ก็ยังสูงด้วยเหมือนกันอะไรเงี้ย
อืม ใช่มีสองขยัก
เราไปอัดเสียงมาให้ฟังด้วยเราใช้หูเทพเนี่ยในการอัดเสียงตัวอย่างให้คุณฟังพูดเหมือนเดิมทุกคลิปว่าวิธีการอัดเสียงเราเหมือนเดิม
ครับ อืม
การ compression จาก YouTube ก็เหมือนเดิม
อืม
สิ่งที่ต่างกันไปคือถ้าเราเปลี่ยนหูฟังที่เรา test เปลี่ยนไปเนี่ยแล้ว
ครับ
คุณยังใช้หูฟังเดิมของคุณในการฟังทุกคลิปนะตัวเนี้ยคุณจะได้ reference ไปว่าหูอันเนี้ยจะมีเสียงประมาณไหนเมื่อเทียบกับหูอันอื่นนะครับก็ลองดูแต่มันไม่ใช่ absolute นะคือมันจะไม่เหมือนกับที่คุณได้ยินเสียงจากหูนั้นตรงๆจากหูคุณ
แล้วก็ตอนอัดกับหูเทพเนี่ยผมอัดโดยใช้จุกแถมของมันนะคือจุกสองชั้นอย่างเงี้ยแหละ
อ๋อไม่ได้ใช้หูโฟมนะอย่างที่คุณพัดบอก
ใช่ใช่เพื่อให้เหมือนกับที่เขาจัดชุดมาที่สุด
ครับ
ไปฟังตัวอย่างเพลงเลยครับ
It's my lucky day. It's my lucky day. It's my lucky day. My lucky day. Don't need a pot of gold, a rabbit's foot, or to be told.
Yeah, you told me the other day you'd be coming back today, but you didn't. Oh no. There's not much that I can do, really for the big us two, and I miss you, baby.
พูดถึงประสบการณ์ใช้งานมั่งเรื่อง latency ความ
อืม
delay ของเสียงกับภาพอะไรเงี้ย
อืม
ตัวนี้เขาเคลมว่า low latency แต่เขาไม่ได้เคลมว่าเท่าไหร่ ตัวนี้ low latency มาก ผมไปวัดมา <laughs> คุณพัดยิ้ม ผมวัดได้เนี่ย Android ผมวัด Android
อืม
ไอตัวเนี้ยไอตัว codec เนี่ย
อืม
default เป็น AAC ผมวัดได้ 507 millisecond ซึ่งเป็น
โคตรจะ latency เลยครับ ครึ่งวิ
latency ที่มันเยอะถ้า
ครึ่งวิเลยนะ
เยอะมากถ้านะผมเคยใช่ไหม
500 millisecond นี่ครึ่งวินะเว้ย
ไม่รู้เขาเขียนว่า low ยังไง low เขาอาจจะเป็น1
พิมพ์
second หรือเปล่า แล้วผมก็เปลี่ยน codec ได้ใน Android เป็น codec เป็น SBC ผม test ได้ 403 millisecond ก็ถือว่าน้อยอ่ะแต่ก็ยังถือว่าเยอะอะอะไรที่มันเกิน
อืม อืม ครับ
300อ่ะมันจะเรารู้สึก delay ได้เสมอ เพราะฉะนั้นผมไปดู YouTube ไปดู Netflix ไปเล่น PUBG delay หมด
Delay
Cry ในทุกๆวันเห็นภาพสีเทาเหมือนเป็นซึมเศร้า ทุกทรมานแค่ไหนหัวใจของเธอฉันไม่มีสิทธิ์ที่จะเฝ้า แล้วฉันไม่ละอะไร
ส่วนใหญ่ Netflix อ่ะผมยังไม่มีหูไหนเลยนะ
เออเออ
ที่ผมฟังแล้วมันแบบ delay ชัดเจนตัวเนี้ยผมเห็นแล้วรู้สึกมัน
รู้สึก delay
delay ชัดเจน ตัวเนี้ยเรื่อง latency ไม่ได้เลย
เออ
ครับ
iPhone ครับ 491 millisecond
ผมไม่ต่างกันเลย
ก็แทบจะไม่ต่าง
เออกับ500ครับ
เล่นเกม PUBG หรือ YouTube ก็ delay
ครับผม
ก็ delay ก็คือ delay ครับ
อ่า
ขอเสริมนิดนึงหน้าตาหูด้วย
อืม
พูดเมื่อกี้เริ่มพูด หน้าตามันประหลาดมากนะผมว่ามันเนี่ย ใส่แล้วโคตรยื่นออกมาจาก คือยื่นออกมาจากหน้ามากอะ
ใส่นอนสบาย
ใส่แล้วไม่หล่อโหใส่นอนเลย
เออ
ตอนผมจะไป test นอนนะเนี่ยบอกแฟนหลบหน่อยจะลอง test หูฟัง ไม่ต้อง test หรอก
เออ
เห็นก็รู้แล้วว่าจะไปใส่นอนได้ยังไงหูอย่างเงี้ย เออแล้วก็จริงไม่น่าจะเชื่อแฟนพอลงไปนอนปุ๊บโคตรเจ็บหูเลยครับ
<laughs> ที่หมูเรื่องไมโครโฟนเนี่ยเดี๋ยวไปเราอัดตัวอย่างเสียงมาก็ไปฟังกันแล้วกันว่าไมโครโฟนมันเป็นไง
อืม อืม ทดสอบไมโครโฟนของหูฟัง TINHiFi T2000 นะครับ ในที่เงียบครับ ทดสอบครับ 1 2 3 4 ทดสอบ ทดสอบเสียงของไมโครโฟนหูฟัง TINHiFi T2000 นะครับ ได้ยินเสียงผมชัดเจนไหมครับ ตอนนี้ผมอยู่ริมถนนนะครับ ทดสอบครับ 1 2 3 4 ทดสอบครับ
สุดท้ายเรื่องแบตเตอรี่
อืม
ว่ามันใช้ได้นานแค่ไหนหนึ่งชาร์จสำหรับหูเนี่ยไม่ได้ใช้รวมแบตเตอรี่ในกล่องนะผมตามสเปคอ่ะ
ครับ อืม
เขาก็เขียนคร่าวๆนะหนึ่งชาร์จเนี่ยอยู่ได้ 3-4 ชั่วโมง
อืม
ผมไป test มาแล้วได้3 ชั่วโมง 55 นาที
โอ้โห
ก็โอเควะเกือบละเออ
ก็เกือบสี่อ่ะ ผม test ได้กับ iPhone เนี่ย4 ชั่วโมง 7 นาที
ครับผม
ก็ประมาณ4 ชั่วโมงนั่นเอง
ครับผม
ก็ตามที่เขาเคลมมาแหละ
อ่ะ
อืม
ประมาณนั้นก็หูเนี้ยผมว่าคือ
สรุปหน่อยสรุปหน่อย
สรุปหน่อยคือจุดเด่นของมันเนี่ยคือมันให้ฟีเจอร์มาที่ไม่
ครบ
ครบอ่ะคือ
แปลกดีนะ
Truewireless มีสายด้วยแล้วก็มีที่ทำความสะอาดด้วยเป็น
เออแปลกดี
UV อะไรเงี้ยแต่ถ้าคุณซื้อมา
เออ อืม
คุณต้องเปลี่ยนจุก
ใช่
แนะนำเป็นจุกโฟมอย่างที่คุณพัดบอกเสียงมันถึงจะดี
ใช่ครับ ของก็ใหญ่ๆไปหน่อยนะ
ครับ
อืม
แล้วก็มันอาจจะไม่เหมาะพกพานิดนึงกล่องใหญ่นิดนึงรูปร่างแปลกใส่นอนไม่ได้
ประหลาด ประหลาดมาก
ตัวนี้ถ้าจะเอาไปดูหนัง
delay
delay ชัดเจน
เล่นเกม delay
เล่นเกม delay ชัดเจนไว้สำหรับฟังเพลงอย่างเดียว
ฟังเพลงอย่างเดียว อืม
ครับไปก่อน
ลากันไปก่อนกับรายการคู่หูคู่ Geek ครับชอบกดไลค์
คลิกครับ ใช่กดแชร์
แต่ที่แน่ๆ
อย่าลืม subscribe ครับ
กดกระดิ่งด้วยครับ
จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราบ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ